วันนี้นะคะ พามารับลมชมวิวบึงละหานนาอีกแล้วนะคะบรรยากาศตอนเช้าๆเลยค่ะ ลงไปนาทุ่งดีไหมเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ทางฝั่งทิศใต้นะคะว้ายแหนหายไปหมดแล้วเจ ลมมันพัดไปทางไหนหมดแล้ว
ดูสิ
ประตูมี4 บาน
อันนี้รถไม่จานนะเนี่ย
ไหน ตอนนี้เราข้ามมาฝั่งโคราชแล้วนะคะ บรรยากาศสวยๆเลยค่ะ เขาบอกว่าวันนี้บ้านเราฝนจะตกประมาณ5 โมง บ่ายโมง
โคราชเหรอ
ฮะ
โอ้ยอยากได้พักเงินงามเลย
เบิ่ง ถนนกะเละเลี่ยมเบิดแล้วเนาะ
มันบ่มีเลยเนาะ
คันมาตอนแลงๆบ่มีแดดน่ะฉันก็ลง ฉันสิลอยลงเก็บเอา
โอ้เขานะตรงน้ำ
ฝนน้ำมันเตรียมพร้อมที่สิทะลักออก เอามันท่วมออกมาแล้วเนี่ยนะเจ๊เกีย
คนกับใจว่าดีเลยเนาะ
เดมันท่วมทอออกมาแล้ว
เขางามๆมัน
โอ้ยฝูงผีเสื้อเยอะแยะเลย
โอ้ยมันเริ่มท่วมแล้วพุ่น
อันนั้นแฉะแยก คอมันตอออกอย่างเงี้ย
แต่ว่าเขากับปล่อยลงหนองละหารเราได้ล่ะ
มีไอ้พินอีกกับปัญญาอ่อนเนาะ น้องละหารมันทะลักออกมาหรือว่าปล่อยลงน้องละหารตั้งแต่
นั่นเรียกเขากันไว้
เจ้าดีก็ว่ามันหนังนิยายไปทั่วที่
ที่ไม่มีเขียม
บ่ไม่เสียบเอียง ไม่เสียบเอียงแล้วสิออกบ้าน
ไม่มีเขียมแล้วมาบังน่ะ
เสียเราลอยคอไปสิ
โอ้น้าทงกำลังเขียวสะอาด แมงเดี๋ยวมาถ่วมเขาเนาะ
เจ้าสามนี่ไง
มันเรียกพักหู
มีขับมีแต่ ของเขาก็ให้เอา
วะไม่ได้ห่วง
แถวบ้านของเขาแพงหมด
แข็ง
ขับไปเลยนะคะเจ๊
เอาอีหยัง
ใจ นี่
เอาที่เป็นยังสิ
จอกแหนค่ะ
เขาไม่เฮ็ดไฟอหย่างไว้เนี่ยมันของน้องละหันเลย
เจ้าก็ลงไปแล้วเจ้าก็ไปห้องถามสิล่ะ
มันของบัง <laughs> มันของน้อง
วิหมาน้อย เฮียไปดูมันสิสงสารมันมาก
เขาเลี้ยงตัว
พอมันยังมีสิขาคอฉัน เดี๋ยวแล้วก็มึงเอามันมาทำไม บรรยากาศแบบว่าสดชื่นมากนะคะ
โอ้ยคุณตอนพัก
เป็นยังไง
อุ้ย
มันเลิกเจ้าสิลงไปเอาจังได
มันเลิกปะเนี่ย
แห่งเลิกก็เก่าเลย มันถ่วมเบิดแล้วตอนนี้
ดีแต่ว่าถ่วมโรงเรียนตอนน่ะ
มันกำลังเริ่มถ่วมแล้ว
ถ้ามันถ่วมโรงเรียนก็คือถ่วมน้าตรง
มันกำลังเริ่มท่วมหมดแล้วบริเวณรอบข้าง
นี่ไงมันเยอะๆอยู่เนี่ย
มันเลิกเจ้าสิลงไปเอาจังได
มันเลิกบ่น่ะ นั่นดีตื่นๆมึง
มันบ่ตื่นเด้น่ะมันยังพินมันเลิกเบิดเด้มันมีแค่หม่องคู่คันแท้นี่เด้ยางใด
นั่นน่ะมันเลิกขึ้นน่ะ
หม่องนี้ก็เลิกเบิดนี่
นั่นเด็กที่เห็นหนามอยู่
ฝุ่นไปเบิ่งฟัง อันอุ้ยเว้าแล้วเถียง
นั่นเด็ก ไปมันยก มันจะพักถึงต้น อุ้ยเก็บมึง มันไม่มีปิ่ง
สวยมากนะคะบรรยากาศ
หอยเชอรี่ก็เยอะแยะ
ค่ะสำหรับ โอ๊ยขับรถนอเตะยังเดาหนาเดาหลังงึกๆอยู่ <laughs> วันนี้นะคะ เราพามาดูหนองโอ้ยมีนกด้วย มีนกตัวสวย ไปด้วย มีนกด้วยนะคะ อยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็มี โอ้ยนกเป็ด พี่น้องมองว่าใครเห็นภูเขาดอกแหนมันหลายหลายนี่ ทุกปีนะคะ มันจะไม่มีนะคะ ปีนี้แผ่เยอะมาก มันก็เลยมองเห็นตั้งแต่เป็นพื้นเขียว ก็ถือว่าระดับน้ำก็ยังโอเคอยู่ไปแล้วค่ะ